จะมีต้นมัน เดี๋ยวนะจะให้ดู แป๊บหนึ่ง ให้ลมมันไปก่อน ลมจะมาเป็นแบบพักๆไง นี่เห็นไหมบรรยากาศสวย แสงสวยทุกคน แสงช่วงนี้เป็นแสงที่แบบสวยนะ ไม่รู้ที่เราชอบ สาววีโอชอบ <coughs> ขาโทรศัพท์จะล้มไกลไม่ได้ ขอบคุณขอบคุณ มาเนี่ยน้องไม่แหงเนี่ย สวยเนี่ยเห็นไหมแสงที่มันกระทบมาสวย น้องมีเฮมบอกอู้อู้ ลมมา เดี๋ยวเอาให้ดูนะว่าตรงเนี้ย มันจะมีอะไร เดี๋ยวนะให้ลมมันไปก่อน เป็นป่ามันนะคะ เนี่ย เขาขุดมันไปแล้ว เห็นไหมมันจะเป็นตอ <coughs> อันนี้เขาตัดไปแล้วนะคะ ตัดตอไปตัดหัวไปแล้วนะ ตัดหัวไปแล้วก็จะได้แบบนี้ เหลือแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ มันจะมีหลายอย่างเนาะ จะมีแบบว่าแบบนี้ก็มีนี่เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นกิ่งนะคะ กิ่ง กิ่งของมันนะคะ เห็นไหมแค่เราถ่ายภาพอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเจอแสงสวยๆ เจอบรรยากาศแบบนี้ก็สวยแล้วเนาะ ทุกคนว่าไหม นี่นะคะ <coughs> เจอบรรยากาศ เจอความเป็นธรรมชาติ หรืออะไรอ่ะ อีกหน่อยนะคะ ทุกคนตรงเนี้ย มันจะไม่มีจะวันนี้ที่เรายืนไลฟ์อยู่นะคะ มันจะเป็นสวนมันใช่ไหม แต่อีกหน่อยมันก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ทุกคน เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะคะ เพราะว่ารอบๆนู้นก็คือเป็นอุตสาหกรรมจากเนี้ยไปประมาณ2กิโลนะคะ <coughs> จะมีอุตสาหกรรมปิ่นทอง อมตะนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ รถคันใหญ่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีอะไรเอ่ยนะคะ มี <coughs> อะไรอีกเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ แต่วีโอก็จะไลฟ์อยู่ที่ 90 นาทีนะทุกคน ก็ไลฟ์อยู่ที่ 90 นาที ก็จะแบบไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นประมาณนั้น แป๊บเดียวนะคะ 90 นาทีไลฟ์หรือฟีดจะเปิดดีนะคะ อ่ะไปต่อนะ <coughs> เดี๋ยวนะขยับต่อ ขยับต่อนะคะ จะมีอะไรนะคะ แถวนั้นนิยมปลูกมันปลูกแต่มันเนาะ <laughs> ปลูกมันเนาะปลูกเขาไม่ค่อยปลูกกันแล้วเมื่อก่อนเป็นสวนสับปะรดเป็นป่าสับปะรดน้องมีเฮง <coughs> เป็นคืออำเภอศรีราชา นะคะ เขาจะมีสับปะรดแต่พอดี คือแบบว่า <coughs> มันเป็นอะไรมันมีท่าเรือ นะคะ พอท่าเรือเข้ามาเขาขึ้นมา ท่าเรือแหลมฉบังอะค่ะ ขึ้นมาเสร็จแล้ว ก็จะมีโครงการคือแบบไอ้นู่นไอ้นี่นิคมอุตสาหกรรมนู่นนี่นี่เกิดขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็เลยแบบ ป่าสับปะรดนั้นนะคะ ก็เลยถูกกระจัดออกไปเหมือนกับว่า อะไรนะเขาจำหน่ายไม่ได้ราคาประมาณนั้น นะคะ อันนี้ก็คือตะวันขึ้นตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ที่ว่างๆเปล่านี่ก็จะเหลือไม่เยอะแล้ว มีดอกไม้ แต่สาววีโอมัน ไปไกลไม่ได้ ไปไกลจากโทรศัพท์ไม่ได้ เพราะว่า อะไรเอ่ย เพราะว่าลมมันแรง ต้องจับไว้อะนะ มันไม่เหมือนอยู่บ้านเราอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่โล่งลมมันจะแรงนะคะ มันก็จะมี ดอกไม้ นี่ ดอกหญ้า มีดอกหญ้า อันนี้เป็นดอกหญ้านะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู นี่ดอกหญ้า สวยไหมสวยไหมนะคะ ดอกหญ้ากับบรรยากาศแบบนี้สวยนะ ทุกคนว่าไหม นี่นะคะ ตะวันขึ้นนะคะ วิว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 เนี่ยถ่ายคลิปถ่ายคลิป นี่ทุกคนนะคะ ไม่รู้บันทึกไฮไลท์ได้หรือเปล่า <laughs> บันทึกไฮไลท์ดูเต็มหรือเปล่า บันทึกไฮไลท์ก่อนเดี๋ยวให้